3, 2, 1.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่น้ำหนึ่งสตอรี่ Channel นะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมากิน ข้าวที่ร้าน Big Monkey นะคะ ที่นี่อร่อยของอร่อยนะ วันนั้นเรากินยำเส้นแก้วเนาะแล้วเรา ติดใจนะ เดี๋ยววันนี้จะมากินหน่อยรู้สึกวันนี้ทำงานเพลียๆปวดหัวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไป ลุยร้าน Big Monkey กันค่ะ ที่กบินนะคะสี่แยกสามทหาร เลยโรงเรียนเรามานิดนึงโรงเรียนเลยโรงเรียนมาลีวิทยากบินบุรีมานิดนึงนะคะ เลยสี่แยกไฟแดงมานิดนึง ทางที่จะไปอะไรนะแปดริ้วอะทุกคนจะเจอ Big Monkey ก่อนจะถึงปั๊มปตทนะคะ อาหารอร่อยมาก confirm นะคะ เดี๋ยวพาไปดูในร้านดีกว่าบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ไปดูกันค่ะ นี่เราก็ลงรถแล้วนะ มีบรรยากาศข้างนอกร้านนะคะ สวยดีก็น่ารักดีนะคะ เดี๋ยวเราพาเข้า ร้านนี้เปิด2 ทุ่มปิด เอ้ยเปิด2 โมงเช้าปิด2 ทุ่ม อ้าว น้องพี่อยู่ไหน ที่มากับน้องผู้ชาย
ผู้หญิงกับผู้ชายที่มาด้วยกันใช่ไหม
อยู่โน่นโอเค นี่ก็จะมีน่ารักมากเลย บรรยากาศร้านสวย อ๋อเขาเปลี่ยนโซนกิน สั่งไปยัง
สั่งแล้ว
เขาเปลี่ยนโซนนะคะ
ลูกชายเขาเลือกเอง
ถ่ายคลิปได้ไหมเนี่ยทำคลิปได้ไหม
อุ๊ย
ทำคลิปได้ไหม
ใจเย็น
ได้
ยังเยอะแล้ว
อะไรสั่งอะไรบ้าง
สั่งไปเยอะแล้ว
เอาสั่งไปเยอะแล้วเดี๋ยวรอก่อน
ไปลงคลิปแม่ก็ ใจเย็น
ไม่พอสั่งได้ใจเย็นๆ ก็ ทำไมถึงชอบมากินร้านนี้
อร่อย อร่อยครับ
อะไรครับสิ
อร่อยครับบรรยากาศดีมาก
ว้าวทุกคน เมื่อกี้ที่เราพูดถึงยำเส้นแก้วใช่ไหมมาแล้ว คือเราลืม iPad กับโทรศัพท์ไปที่โรงเรียนนะ เราก็เลยกลับไป แตนแตนแตนทุกคนดูหน้าตาก่อน อร่อยมากนี่นะคะยำเส้นแก้ว
ใช่ สั่งข้าวมาด้วยนะสองจาน
สั่งข้าวสองจานข้าวเปล่า
อันนี้จาน ข้าวเปล่าสองจานจะกินแต่เนี้ยพอแล้วจบ
พอแล้วอ๋ออันไหนบอกว่าเยอะแล้ว
วันนี้พอแค่นี้ แค่นี้พอแล้ว
วันนี้กินแค่นี้ใช่ไหมคะ คือกินยำเส้นแก้ว
แล้วเดี๋ยวข้าวเปล่ามาสองจาน
แล้วก็ข้าวเปล่าสองจาน
พอแล้วแล้วก็น้ำเปล่า
จบ แล้วก็น้ำเปล่า วันนี้กินแค่นี้นะคะ ทุกคน
วันนี้กินแค่นี้
ทำคลิปแล้วกินแค่นี้เหรอ
ไม่เห็นเป็นไรเลย
อ๋อเหรอเหรอ
เราต้องซื่อสัตย์ในตัวเอง
เอาเราต้องแล้วกัสสั่งอะไรบ้างครับ
จะไปดูกระบองเพชรกระบองเพชรสวยมาก
เมื่อกี้ถ่ายตอนเข้ามาด้วย
อืม
ร้านนี้กระบองเพชรเป็นยังไง
ดีเขาจะบอกวิธีการเลี้ยง
อ่ะดี
อ๋อพี่เขาบอกวิธีการเลี้ยงด้วยตรงเคาน์เตอร์
อ๋อเหรอเขาแนะนำด้วยเหรอ
ใช่ค่ะเขาจะบอกชื่อว่าอันเนี้ยที่ซื้อไปคืออะไรแล้วเอาไปทำยังไงต่อรักษาดูแลรักษายังไง
อ่ะคุณแม่อยากจะออกกล้องมาก
เออประมาณนั้นเขาก็
อ๋อคือพี่เขาจะแนะนำแล้วคือออกัส
จะแนะนำ
ก็เลยจะพา
เคยซื้อไปแล้ว
ซื้อไปแล้ว
แล้วเป็นยังไงยังอยู่ไหม
มันยังอยู่
อยู่
แล้วไงต่อ
ต้องเปลี่ยนกระถางแล้วอะ
มันจะเหี่ยวตายแล้วแม่มันจะเหี่ยวตายแล้วมันไม่มีน้ำ
อ่ะแล้วทำไมไม่รดน้ำมาล่ะ
เขาบอกอาทิตย์หนึ่งค่อยรดน้ำ
แต่เราไม่ได้รดน้ำมาประมาณ2-3
อ๋อเขาบอก
อาทิตย์แล้ว
โอ้โหทำไมออกัสไม่ดูแลน้องเลยซื้อน้องไปแล้วไม่ดูแลน้องเลย เดี๋ยวจะบอกว่า
ดูแลกุหลาบหิน
ยำเส้นแก้วที่นี่แซ่บมาก
กำลังดูแลกุหลาบหินอยู่
คือออกัสชอบที่นี่ก็คือบรรยากาศโอเคเนาะดีไหมบรรยากาศดีเนาะ
บรรยากาศดีมาก
แล้วเปลี่ยนโซนนะทุกคนคราวที่แล้วเรากินข้างหน้าเลย เรามาหลายครั้งก็เหรอ เฮ้ยก่อนจะอัดคลิปเราต้องมาดูว่าอร่อยจริงหรือเปล่าใช่ไหม ใช่ไหม
ทำเสียง SMR
แต่อร่อยจริงๆไหมวันนั้นเห็นออกัสกินสเต็กเป็นยังไงบ้างสเต็ก
จริง
อือหือ
วันนี้มีสเต็กไหม อ่ะจริงเหรอสั่งสเต็ก อ๋อ อ่ะโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอชิมกันละกันเป็นยังไงเป็นยังไงมีคนชิมแล้ว
อืม
เป็นยังไงรสชาติ
ดีมาก
ดีรสชาติดีมาก
ดีมากไม่รู้จะพูดคำไหนละ ต้องพูดว่าช้าหมดก็ช่วยไม่ได้นะ
เขาบอกว่าเส้นแก้วที่นี่นุ่มมากนะทุกคนเนี่ย
เฮ้ยแม่แล้วกระบองเพชรค่อยอ่ะ
เส้นแก้วนุ่มมากแต่จับ
กระบองเพชรถอย
อืม
กระบองเพชรผม
คนกุ้
ว้า
งยังไม่ตาย
เนี่ยไงไม่ยอมเอากระบองเพชรให้หนูก็เลยไม่ให้กินโอ้โหไม่
นี่ทุกคน นี่นะทุกคนเส้นแก้วนุ่มมาก
เพราะอะไรช่วง
นี่นะเราจิ้มมาให้ทุกคนดู วันนี้เส้นแก้วมีกรุบ
ก็จริง ก็ดีเหมือนเดิม
ก็โอเค
หนูจะกิน
รสชาติก็แซ่บเหมือนเดิมนะคะ
แต่หนูจะ
เดี๋ยวเราขอจัดการ
หายปวดหัวเลย
ถ้วยนี้ก่อนละกันเพราะวันนี้อะไรนะทำคะแนนเพียเลย
ใช่ทำขนม
โอเคค่ะยังไงเดี๋ยวอัดต่อนะ
ปลากระพงทอดน้ำปลา
เมนูนี้ก็เป็นปลากระทง
มันกำลังมันใหญ่
ปลากระทง ปลากระพงทอดน้ำปลานะทุกคนเขาแยกเครื่องมาให้เราอย่างนี้เลยนะ แล้วก็น้ำจิ้มแซ่บๆขออนุญาตเสิร์ฟอาหารอันนี้คือ
ขออนุญาตเสิร์ฟอาหาร
อนุญาตมากเลยค่ะ
ของกระผม
อะไรสเต็กอะไรคะ
เป็นฮอตช็อปค่ะ
สเต็ก hot chop ค่ะอู้น่ากินมากค่ะทุกคน
อืม
ออกัสต้องมีแย่งอ่ะเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนออกัสไม่กินผัก
ทำไม ใหญ่จังเลย
โอ้โหออกัส
เอาอีกแล้วทำไมมันใหญ่กว่าเดิม
อลังการมากนะออกัสจานออกัสเนี่ย
เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวเราจัดการอาหารบนโต๊ะก่อนแล้วกันนะคะ น่ากินมากอะค่ะ ไม่ขอเนื้อปลาสักหน่อยได้ไหมสักน้อย
เอาไปสิเอาไปสิ
รู้เลยใช่ไหมว่าไปทำอะไร
เออรู้รู้เอาไป
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตจัดการก่อน จริงๆเราไม่ได้ขัดกล้องมาเนาะ ออกัส กินสเต็กกี่รอบแล้วเนี่ย
ไม่รู้โอ้ยทำไมมันลำบาก
ครั้งแรกครั้งแรกแต่ก็ทำสเต็กไม่เป็น ม้าขอแย่งนี่ทุกคน โอ้ยไม่ค่อยถูกต้อง
ไปเอาต้นไม้มาวางไว้
เอาต้นไม้
อ้าว สเต็กกันมีต้นไม้ด้วยเหรอเฉือนเอาสิลูก นั่นเองลูกกินอย่างนั้นแล้วอ่ะ
เอาการ์ดทำไมทำอย่างนั้นล่ะลูก ไม่เอาสิหนูการ์ด
อัดคลิปด้วยนะเนี่ยแล้วภาพนี้
การ์ดดูหนูทำอย่างนี้
อากัดอยู่แม่อย่างสอนลูก
อย่างนี้อ่ะเดี๋ยวอ่ะ
แม่เน่งหั่นให้แล้วกัน
ไม่เลย
อืม
แม่เน่งต้องสอนลูกนะลูกกินไม่เป็นเนี่ย
นี่หนูจับแบบแม่เนี่ยอ่ะ โอเคไหมคะ
แม่สอนลูกนะทุกคน ลูกไม่เคยกินสเต็กนะ
เนี่ยต้องค่อยๆหั่นมันสามารถทำได
ค่อยๆหั่นมันก็ออก
้ อืม
มันเป็นมีติดกระดูกนะทุกคนเราเห็น
อือหือ
ใช่ไหม
ค่ะ
แม่
ใจไหม
จะต้องเอาภาพเมื่อกี้ลง TikTok ค่ะแม่ทนดูไม่ได้แม่ต้องสอน
อันนี้ลูกหนูขยับ
โอเคอ่ะภาพแม่ลูกเขากุ้งกิ้งน่ารักนะ
ดันหลังไปหน่อย ดันหลังไปอีกนิดนึงเออมันจะโดน แม่การจักรแร้ไม่ถนัดอ่ะ
มันต้องอย่างงั้น แม่จังแล้ววันนี้คุณแม่ใส่ชุด C2 มาทำงานนะทุกคน
ชุด
ชุดอะไรนะ
2E
2 P C2 C2
นี่
เออ ไปกรุงเทพเรายกเลิกแล้วนะเอากันรู้ใช่ไหม
ใช่ไหม
รู้แล้วรู้ก่อนมาอีก
น้ำท่วม
น้ำท่วม อด
ไปได้แต่เดี๋ยวจะออกไม่ได้
แต่ไม่แน่ ถ้ากดบัตรแจ็คสันหวังทันนะ เราก็คิดอยู่ว่าจะดูหน้า TikTok ดีหรือจะไปดูพี่แจ็คในคอนดีแล้วเราจะกดทันไหมเงินมีแต่บุญกดบัตรทันไหมเราจะทันอากาเซ่เขาไหมโอเค
อ๋อเงินมีไปซื้อของที่ระลึกแล้วกลับ
อ๋อของที่ระลึกอย่างเดียว ค่าบัตร VIP 18,000 ได้ถ่ายรูปกับพี่แจ็ค1
อ๋อ
ต่อ 1 เป็นไงล่ะ
อ่ะลูกอ่ะ อ่ะลูก มันเสียจะไม่ได้
เปลืองตัง 18,000ถ้าได้ไปดูพี่แจ็คก็คุ้มไหมกัดว่า กัดรู้จักแจ็คสันไหมรู้จักแจ็คสันไหมครับอะ โอเคเดี๋ยวเราจัดการอาหารก่อนนะคะทุกคน อ่ะแม่เน่งราดเลยดีไหมโอ้ยังเอาไปอย่างนั้นใช่ไหมอร่อยกว่าใช่ไหม
มันจะไม่กรอบไง
อ่ะเดี๋ยวถามความรู้สึก มันจะส่วงอะไรขนาดนั้นไหนเลย
คือ
โอ้โหน่ากินมากทุกคนไอ้ขอดูคำ ใส่กล้องก่อนใส่กล้องก่อน
งง
เป็นไงเป็นไง แซ่บอีหลีแล้วข้าวล่ะข้าวก็ทำนานเหรอเธอสั่งข้าวด้วยไม่ใช่เหรอ
ของผม
คืออะไรก่อน
อืม สั่งข้าวเปล่าสองจาน
แล้วข้าวยังไม่มานะทุกคน
ใจเย็น
ข้าวยังไม่มา
นี่
น้องลืมหรือเปล่า
อ่ะ สั่งไปเหรอ
สั่ง นี่
น้องขาเหมือนโต๊ะนี้สั่งข้าวเปล่าด้วย
พี่ได้สั่งไหมพี่ลืมละ
ได้สั่งไหมพี่ว่าข้าวเปล่ามันไม่น่านานเนี่ย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เออเออ โอเคโอเค
อุ้ยแรงมากน้ำจิ้มสุดยอด
น้ำจิ้มเป็นยังไงเป็นยังไง
น้ำจิ้มซีฟู้ดสุดยอด
อ่ะ ของเธออีกเหรอเธอสั่งอะไรเยอะแยะเนี่ย
กุ้ง
กุ้งเทมปุระของแม่เอ้ย
ทอด
ยังไม่ได้สั่งเลย
ของออกัส
อยู่กินผักไหม
ขออนุญาตเสิร์ฟอาหาร
ค่ะมีข้าวเปล่าอีกใช่ไหม
พี่ไม่แน่ใจอ่ะพี่ลืม
ถ้าไม่มีก็เอามานะเพราะว่า
เดี๋ยวหนูไปเช็คให้นะคะถ้าไม่มีพี่ขอข้าวเปล่าสองจานนะคะ
ค่ะ โอ้โหอันนี้คืออะไรนะคะเมนูนี้
กุ้งชุบแป้งทอด
กุ้งชุบแป้งทอดโปรดของออกัสมาก ของโปรดออกัสมากไม่เคยกินครั้งแรก
เผ็ดไหมค่ะ
ไม่ใช่ของโปรดแล้วสรุปอะไรโปรดอะไรโปรด
พี่พากัดมาเนี่ยเพราะว่า
มาม่า
เพราะว่า
ฉลองปิดเทอมให้เขาเพราะยังไม่เคยพาเขาไปกินไหน
อ๋อฉลองปิดเทอมยังไม่เคยไปกินอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วก็ แม่ต้องทำคะแนนแล้วก็ต้องเตรียมทำขบวนสี
อ่า อ่ะแล้ว
แล้วก็จะไม่มีโอกาสพาลูกไปเที่ยวเหมือนลูกคนอื่นเขา
แล้ว
ก็เลยพาเขามาได้กินของอร่อยอร่อย
อ๋อ
เขาจะได้มีความสุข
อ๋อ
เขาไม่ได้พาไปเที่ยวไหนเลยปิดเทอม
ดูน่าสงสารมาก
ก็เลยแคะกระป๋องออมสินที่บ้าน
กี่กระปุกกี่กระปุกแคทออมสินกี่กระปุก
มันมีกระปุก
กระปุก แคะเท่าที่มี
แค่เท่าที่มีกับมื้อนี้นะออกัสนะเพื่อออกัสโดยเฉพาะใช่ไหมเนี่ย
เออ ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตนี่ทุกคนเราจะบอกว่าอร่อยมาก นึกถึงอะไรรู้ไหม ใช่ไหมอ่านี่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะกัดให้ทุกคนดู อืมวอกวอกวอก
ร้อน
ร้อนเหมือนพี่แจ็คสันหวัง กินอะไรไม่ค่อยชอบเป่า
อืม มันดีมาก
แม่เหน่งทำอะไรอ่ะ
เห็นผักตรงนั้นมันมีก็เลยจะเอามาห่อ
เอาผักลูกมา
ใช่
แล้วจะกินเหมือนคนเกาหลี
เออกินเหมือนคนไทยเนี่ยแหละ
โอ้โหแล้วทุกคนนะแล้วห่อ
ห่อแบบเมี่ยงอ่ะ
คนไทย
อย่างนี้นะ
ห่ออย่างเงี้ย
ชอบหาทำ
ห่ออย่างนี้แล้วจะกินอย่างนี้นะทุกคน อื้อหือน้ำกระชอก
เยอะ
ก็มันกระชอกจริงๆเมื่อกี้แม่ยังกิน น้ำ
เขาเลย
กระชอก มาแล้วข้าวเปล่า เอากัดอันนี้พันอะไรอ่ะเนี่ยนะ
แล้วใช้เก็บเลยก็ได้ไม่ได้
ไม่รู้
อืม
ใช้
เป็น CEO โอเค งั้นเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนข้าวเปล่ามาแล้ว
ขอบคุณค่ะ ไม่ได้สั่งเหรอ
จริงเหรอไม่ได้สั่งพี่ก็ว่าแล้วพี่ก็ว่ามันไม่น่าจะนานไง
แสดงว่าคิดเองไง
คิดว่าสั่ง
คิดว่าสั่ง
โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตจัดการอาหารบนโต๊ะก่อนนะคะทุกคน มื้อนี้ขอบคุณออกัสนะ
อืมฉันอะ
เลี้ยงฉลองปิดเทอมออกัส
ฉันอะคิดว่า
ทุกคนแล้วก็ตามด้วยตอนนี้นะก็คือกุ้งเขาแป้งทอดเหลือแต่ อย่างเงี้ย ยำวุ้นเส้นก็หมดแล้วก็อันนี้ปลาก็เหลือแค่นี้ทุกคนตอนนี้ไม่ไหวแล้ว อันนี้เก็บไว้ให้น้อง <laughs> ให้น้องคิตตี้กับน้องม่อนทูนะคะ แล้วก็ตอนนี้บิงซูมาแล้วอะทุกคน เราจะบอกว่าเราแน่นมาก แต่บิงซูอร่อยมากนะบิงซูชาเขียวนะคะเราไม่ค่อยเอาท็อปปิ้งเยอะนะทุกคนเอาท็อปปิ้งอันเดียวแล้วก็ราดนมก็อร่อยแล้ว นะคะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะชิมให้ดู อร่อยมาก <coughs> นี่นะทุกคน โอ้เต็มเต็มคำ อร่อยมาก แล้วมันได้กลิ่นชาเขียวแบบ แบบฟินนะทุกคนฟินมาก นี่ ราดไข่มุกใช่ปะเขาเรียกอะไรนะท็อปปิ้งเป็นไข่มุก อร่อยมาก คลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้แล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้ำหนึ่ง สตอรี่ Channel ด้วย แล้วก็บรรยากาศที่ร้านดีมากนะทุกคน เดี๋ยวจะแพนให้ดูรอบๆ ร้านสวยมากนะคะ ร้านสวยมาก บริเวณร้านหน้าร้านข้างบนเป็นอย่างนี้ บรรยากาศร้านสวยมาก ประมาณนี้นะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ